โอ้โหเนี่ยครับ ทุกคน เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้คือแบบ ปลาโจกหรือปลาโจกนะครับปลาโจกปลาตะกากนะที่เขาเรียกกัน นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ตัวนี้ห้ากิโลนะครับ ทุกคน ดูนะครับ ห้าโล ห้าโลหกนะครับ อยู่ประมาณห้าโลหก นะครับ ตัวนี้ใหญ่มาก บรรดาปลา พวกปลาเก็ด นะครับปลาตัวนี้อร่อยมากและแพงมากนะครับ อันนี้คือถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยเขาจะเรียกว่าปลาตะกาก นะครับถ้าแถวนี้เขาจะเรียกว่าปลาโจกหรือปลาจอก จะเรียกไม่เหมือนกันตัวนี้ นี่เห็นไหมครับ นี่ปลากดนะครับ นะครับไซส์ปลากดนะครับเนาะนะครับ เรามีสดทุกวันนะครับปลากดเนาะเห็นไหมครับ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับใครผ่านไปผ่านมาต้องแวะมาดูนะครับ ที่ร้านสถานีปลาสดเรานะครับ โอ้ตัวใหญ่มากนะครับ โอ้ตัวนี้เราไปทำลาบนะครับเนาะทำลาบทำหมู นี่นะครับ
สวัสดีครับผมร้านสถานีปลาสดนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับก็ขอนะครับช่วยกดติดตามนะครับ ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูปลานะครับเนาะวันนี้มีปลาเข้ามานะครับเนาะ ก็ใครผ่านไปผ่านมานะครับก็แวะมาดู ปลาผมที่ร้านได้นะครับที่ร้านสถานีปลาสดนะครับ อยู่ตรงหาดสะพานโยนกนครนะครับเนาะก่อนขึ้นสะพานอันนี้เป็นบรรยากาศร้าน นะครับเนาะ นี่เลย นี่ นะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาดูกันนะครับเนาะ ก็เหมือนเดิมครับเส้นนี้นะครับเนาะมาจาก จังหวัดเชียงรายนะครับสังเกตขวามือนะครับก่อนขึ้นสะพานโยนกนครนะครับอยู่ขวามือเต็นท์สีชมพู นะครับเนาะก่อนขึ้นสะพาน คือตรงนี้แต่ถ้ามาจากเชียงของลงสะพานหาดโยนกนครอยู่ซ้ายมือนะครับจะมีป้ายเหลืองๆเขียนว่าสถานีปลาสดปลาแม่น้ำนะครับ แล้วก็เต็นท์สีชมพู นะครับเนาะ ก็ฝากด้วยนะครับใครที่สนใจอยากจะกินปลาแม่น้ำนะครับ ทุกชนิดนะครับเรามีจำหน่ายนะครับให้ นะครับเนาะก็มาดูที่ร้านได้ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในร้านเนาะก็สถานที่ตั้งนะครับอยู่ที่ อ่าตำบลโยนกอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับเนาะ ก็เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า สอง หก เก้า สี่ เจ็ด เดี๋ยวผมจะพาไปดูป่าไปไปดูปลากันนะครับ
โอ้โหเนี่ยครับ ทุกคน เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้คือแบบ ปลาโจกหรือปลาโจกนะครับปลาโจกปลาตะกากนะที่เขาเรียกกัน นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ตัวนี้ห้ากิโลนะครับ ทุกคน ดูนะครับ ห้าโล ห้าโลหกนะครับ อยู่ประมาณห้าโลหก นะครับ ตัวนี้ใหญ่มาก บรรดาปลา พวกปลาเก็ด นะครับ ปลาตัวนี้อร่อยมากและแพงมากนะครับ อันนี้คือถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยเขาจะเรียกว่าปลาตะกาก นะครับ ถ้าแถวนี้เขาจะเรียกว่าปลาโจกหรือปลาจอก จะเรียกไม่เหมือนกัน ตัวนี้เนื้อเขานะครับ เนื้อเขาเนี่ยหนึ่งนะครับ มีความออกหวานนะครับ และมันและหอมเนี่ย ถ้าบรรดาปลาต้องปลานี่ครับ ถ้าลาบนะครับ นะครับ ปลานี่จะอร่อย คือเป็นแบบระดับหนึ่งของบรรดาปลาเกล็ดอ่ะ ต้องลองต้องชิมนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมว่าต้องลองมาดูร้านนะครับ ที่ร้านสถานีปลาสดต้องมานะครับ อันนี้ปลาแม่น้ำโขงเห็นไหมครับ นี่เลย โอ้โหตัวใหญ่นะครับห้าโลหกตัวเนี้ย เดี๋ยวผมจับให้ดู สดมากนะครับ เนี่ยปลาเพิ่งมานะครับ นี่เลยเห็นไหมครับ นี่ สดมาก นะครับ โอ้โหเนี่ยครับ ดูครับทุกคนดูเนาะ เนี่ยครับปลาโจกปลาจอกนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยเขาจะเรียกว่าปลาตะกาก นะครับปลาตะกากเนาะ ก็ผ่านไปผ่านมาแวะมาดูครับต้องมานะครับ นี่เป็นปลากด ดูปลากดผมเลยครับ เนี่ย ปลากดผมก็ตัวใหญ่นะครับ เนี่ย ไซส์ประมาณห้าขีด สี่ถึงห้าขีดได้ นะครับ ดูครับ โอ้ต้องมาแวะต้องมาดูนะครับ นะครับ ต้องมาดูมาแวะไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ มาดูก่อน เนี่ยครับ เกล็ด เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าได้ตัวเล็กตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาไปไปทำลาบเนาะเดี๋ยวผมจะ อ่า วิธีทำลาบให้ดู เกล็ดตัวนี้นะครับ เนี่ยนี่เกล็ดนะครับ เราเอาไปทำหมี่เนาะไปทอดกรอบๆทำหมี่แล้วเอาเนื้อตรงเนี้ย นี่นะครับ ไปลาบ เนื้อเขาจะออกหวานออกหอม ใครได้กินนะครับ ตัวนี้สุดยอดปลาเกล็ดเลย นะครับ ตัวนี้นะครับ คือสุดยอดเลยครับ บรรดาปลาเนี่ยปลาเกล็ดก็คือปลาเนี่ยสุดยอดที่สุด นะครับ ตัวนี้แพงมากนะครับ แพงนะครับ เนี่ยสดมากปลาแม่น้ำโขงเรา นะครับ ต้องแวะมาดูนะครับ ต้องมาดู เห็นไหมครับ เนี่ย โอ้ผมขายทุกวันนะครับ แต่วันนี้โชคดีนะครับมีปลา ปลาตะกาเข้านะครับ หรือว่าปลาโจก นะครับ ปลาโจกดูดิครับ มาดูปลาโจกเนาะ นะครับ มาดูปลาโจกได้เลย ก็ผ่านไปผ่านมาแวะมาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะยกให้ดูเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง นะครับ เนี่ยครับปลาตะกาก นะภาษาบ้านเราเรียกว่าปลาปลาโจกปลาจอก นะครับ ต้องมาดูนะครับเนาะ ต้องมาดูที่ร้านสถานีปลาสด ปล่อยจับยกขึ้นนะครับเนาะเขาพอครับเนาะ เวียง อ่ะยกดูครับ นี่นี่ห้ากิโลหกนะครับ เนี่ยตัวเท่าพ่อเลยนะครับ ดูดิ โอ้ดูครับ ใหญ่มากดูครับ เนี่ยเดี๋ยวผมดูใกล้ๆเห็นไหมครับ เนี่ย ห้ากิโลหกครับตัวนี้เนาะ โอ้นะครับ เนี่ย แวะมาดูนะครับแวะมาดูได้นะครับ ก็คือ กระมังนี่ใหญ่มากนะครับตัวนี้ใหญ่มากเลยดูดูปลาครับเต็มเลยอ่ะ เห็นไหมครับ แวะมาดูนะครับ แวะมาดูได้ที่ร้านสถานีปลาสดนะครับผมขายทุกวันนะครับเนาะ เนี่ย ดูดิครับ อืม ดูดิครับ สวยงามมากเลย ปลาแม่น้ำโขงนะครับเห็นไหมครับ ดูดิ สวยงามมากนะครับเดี๋ยวผมพาปลาไปดูปลาอย่างอื่นต่ออีกเนาะ นี่เห็นไหมครับ นี่ปลากดนะครับ นะครับไซส์ปลากดนะครับเนาะนะครับเรามีสดทุกวันนะครับปลากดเนาะเห็นไหมครับ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับใครผ่านไปผ่านมาต้องแวะมาดูนะครับที่ร้านสถานีปลาสดเรานะครับ โอ้ตัวใหญ่มากนะครับ โอ้ตัวนี้เราไปทำลาบนะครับเนาะทำลาบทำหมู นี่นะครับ ปลาเนาะโอ้ เห็นไหมครับ นี่เลยนะครับปลาสดมากนะครับต้องแวะนะครับต้องแวะมาดูที่ ร้านสถานีปลาสดอันนี้เป็นปลากระทิงนะครับเห็นไหมครับนี่ปลากระทิงนะครับ นี่ปลากระทิงเนาะ นะครับปลากระทิงนะครับตัวนี้ไปต้มยำไปแกงส้ม ตัวนี้อร่อยมากนะครับเนี่ยปลานะครับปลากดเนาะปลากดเหลือง นะครับฝากนะครับ ฝากแวะมาดูร้านที่ร้านสถานีปลาสดเราได้นะครับ เราสดเราออกทุกวันนะครับแวะมาดูต้องแวะมาดูนะครับเนาะ นี่เลยนะครับ ไปงามๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะ อืมนะครับเราเอาไปแกงส้มเนาะไปต้มยำเห็นไหมครับ นี่เลย นี่ครับดูดิครับ โอ้ยตัวสวยๆนะครับเนาะ แวะครับต้องแวะมาดูนะครับที่ร้านสถานีปลาสดนะครับ ออกมาเนี่ยครับปลากระทิงนี่ผมว่าเนี่ยครับเนี่ย ปลากระทิงดูดิครับเนี่ย ใหญ่มากเลยนะครับ นี่นะครับนี่เลยเนาะ ต้องแวะมาดูนะครับที่ร้านนะครับ เรามีสดเรามีออกทุกวันนะครับเนาะ เห็นไหมครับ ตัวใสๆเหลืองๆนี่ครับน่ากินมากเลยเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆเนี่ย เนี่ยผมว่าแต่แต่แต่แถวผมเนี่ยเขาจะเอาไปทำลาบเนาะ มีไปทำลาบมีไปไปแกงส้มเงี้ยจะอร่อยนะครับ เนี่ยครับลาบเนี่ยถ้าว่าเนื้อเนื้อของลาบเนี่ยก็คือว่าหนึ่งเนี่ย เนื้อเขาจะออกแบบเหนียวเหนียวเนาะเหนียวเหนียวหอมหอม นะครับแต่ผมว่าแกงส้มอร่อยมาก นะครับเนาะแกงส้ม เห็นไหมครับ ก็ฝากช่วยติดตามด้วยนะครับ ใครสนใจก็แวะมาดูที่ร้านได้นะครับเรามีทุกวันนะครับผมอัปเดตปลาให้เราทุกวันเลยนะครับผ่านไปผ่านมาก็แวะมาดูปลากระทิงก็ยังสดๆเลยครับครับตัวนี้ครับเหลืองเลยไหมครับเนี่ย นะครับต้องมานะครับต้องมานะครับสถานที่ตั้งผมที่ร้านสถานีปลาสดนะครับ อยู่จังหวัดเชียงรายอำเภอเชียงแสนนะครับตำบลโยนกเนาะ นะครับก่อนขึ้นสะพานหาดโยนกนครนะครับ นะครับเนาะหาดสะพานโยนกนครนะครับจะมีป้าย ติดว่าสถานีปลาสดกับเต็นท์สีชมพูผมจะขายอยู่ข้างทาง นะครับเนาะอยู่ข้างทางใครผ่านไปผ่านมาแวะมาดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ
ปลากดนะครับ เป็นๆเลยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ต้องมานะครับ ที่ร้านสถานีปลาสดนะครับเนาะต้องมา นี่นี่อะไรครับ อ่ะ นี่คือไฮไลท์เราเลยนะครับ นี่เลย อันนี้คือปลาแข้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย โอ้โหตัวโคตรใหญ่นะครับ ตัวนี้ประมาณตัวใหญ่นี้ประมาณสัก อ่า ประมาณสามโลสามถึงสี่โลนะครับเดี๋ยวผมจับให้ดู เนี่ย โหใหญ่มากเลยนะครับ เนี่ย โหใหญ่นะครับ ใหญ่ใหญ่ ยังเป็นๆอยู่เลยนะครับ เนาะ มานะครับ ต้องมาร้านที่สถานะไปที่ร้านสถานีปลาสดนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยไปแค่ตัวเป็นๆนะครับ ใครสนใจมาติดต่อที่ร้านเราได้นะครับเนาะสั่งไว้ได้นะครับปลาแค่ตัวเป็นๆใหญ่ๆ เห็นไหมครับ นี่เลย เนี่ย อันนี้ยังเป็นอยู่เลยนะครับเนาะ นะครับ มาดูครับ มาดูที่ร้านนะครับ มาดูที่ร้านได้เลยนะครับ เนาะ สวยงามนะครับ เนาะ นี่ยังเป็นๆ เห็นไหมครับ เป็นๆเลย เดี๋ยวผมพาไปดูที่ถัง นะครับเนาะ ต้องมานะครับ มาร้านเราได้นะครับ ที่ร้านสถานีปลาสดเรานะครับ อ่า เห็นไหมครับ นี่ อันนี้ปลาโจกที่ผมว่าปลาตะกากนะครับ ที่ว่าเอาไปทำลาบทำ เนี่ยอร่อยเป็นโคตรปลาของแบบของปลาเกตนะครับ ตัวเนี้ย ถ้าปลาเกตต้องได้ชิมปลาตัวนี้นะครับ ปลาโจกนะครับ หรือปลาโจก ปลาจอก หรือปลาตะกาก เนี่ยครับ เนื้อเขาจะออกหอมและออกหวานมาก เห็นไหมครับ เนี่ย นี่นะครับ ตัวเนี้ย สุดยอดของของบรรดาปลาแม่น้ำนะครับ ปลาของ อ่าปลาเกตนะครับ เนาะ อันนี้ปลาหวานนะครับ หรือปลาเนื้ออ่อนเนาะ ปลาหลด นะครับ ปลากด เห็นไหมครับ นี่เลย อันนี้ปลายอน นะครับ หรือปลาสังขวาสนะครับ นี่เลย เรามีสดทุกวันนะครับ ต้องมานะครับ ต้องมามาหาร้านเรานะครับ ที่ร้านสถานีปลาสดนะครับ มาเลยนะครับ นี่เลย เห็นไหมครับ สวยๆงามๆนะครับ นี่ปลาหลดเนาะ ปลาหลด ปลาหวาน ปลาตะกากนะครับ หรือว่าปลาจูก เนาะ ปลาตะเพียน ปลากด ปลาหวานนะครับ เรามีหลากหลายชนิดนะครับ ปลาแม่น้ำนะครับเนาะ อ่า นี่เป็นปลาค้าว เห็นไหมครับ อันนี้มีค้าวเล็กนะครับ เห็นไหม เนี่ยนะครับ ปลาค้าวนี่ค้าวใหญ่ เห็นไหมครับ เนี่ยปลาค้าวใหญ่ อันนี้ปลาตองกาย เห็นไหมครับ เนี่ยปลาค้าว ต้องแวะมาดูนะครับ มาดูที่ร้านเราได้นะครับ ผมฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยผมสนใจตัวนี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้ห้ากิโลหกที่ผมที่ผมคุยไปในต้นคลิป เนี่ยครับห้ากิโลหก
เนี่ยครับ เนื้อแน่น เนื้อแน่นมากเลยครับ เป็นปลาแม่น้ำโขงนะครับ นี่นะครับ ปลาน้ำโขงหมดเลยนะครับ เนาะ ก็มานะครับ มาที่ร้านครับ มา มาต้องมานะครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ นะครับ ต้องมาศึกษา ต้องมาดูก่อนครับ มาดูก่อนได้นะครับ เราขายทุกวัน เห็นไหมครับ ปลากดแม่น้ำ เรามีปลาหวาน ปลาเนื้ออ่อน เห็นไหมครับ อ่า นี่ปลากระทิง นี่ปลากระทิงเพิ่งมาอีกแล้วครับ นี่ปลากระทิง เห็นไหมครับ กระทิงแม่น้ำเลยนะครับ เนี่ย เนื้อเขาจะแบบจะแน่น เห็นไหมครับ เนี่ย กระทิง หรือปลาหลาดนะครับ เนาะ ต้องมานะครับ ต้องมาที่ร้านนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากร้านสถานีปลาสดนะครับ เราขายทุกวันนะครับ เนาะ ขายทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ ต้องมานะครับ เนาะ เดี๋ยวผมพาไปชมอีกครั้งหนึ่ง เนี่ย ผมติดใจปลาปลากดเหลืองมากเลยครับ ดู เนี่ย ยังเป็นๆอยู่เลยนะครับ เนี่ย เนี่ยครับ เป็นๆอยู่เลย เห็นไหมครับ เนี่ย ดู ดูดิครับทุกคน เนี่ย ดูเนื้อเขาไหมครับ เนี่ย เหลืองมาก เห็นไหมครับ ไปแกงส้มเนี่ย โอ้โห ทำลาบนี่แบบผมบอกเลยครับ อร่อยมากเลยนะครับเนาะ โอเคนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ